สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกชบา แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ไม่เท่ากันสักดอกเลยค่ะ อันนี้ริบบิ้น เนื้อทรายตา ตาระฆังนะคะ และสีชมพูนี่เป็น เป็นกากเพชรใสใสมากเลยค่ะ บางมากก็เลยเอามาซ้อนกันกับสีขาวทำออกมาแล้วดอกใหญ่ อันนี้เป็นเหมือนกันค่ะ ข้างในนี่คือเป็นตา ระฆังค่ะ เกสร ส่วนกลีบด้านนอกนี่ก็เป็น ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรเนื้อเม็ดทั้งสองดอกเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกที่ทำในคลิปเลยนะคะ ดอกนี้ ป้าศรีทำในคลิปเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้สวยงามน่ารักค่ะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคลิปของป้าศรีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ตัดที่ความยาว หกสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็ทบเข้ามา ให้ความยาวต่างกัน สาม เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้นนะคะ เวลาทำเราก็จะใช้ด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ก็จะมีส่วนกลีบ อันสีแดงเป็นเกสรนะคะ ส่วนกลีบนี่ตัดมา สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ จำนวน แปด เส้นค่ะ แล้วก็จะมาทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองมาคล้อง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งค่ะ นำมาคล้องเส้นที่สามดึงออกมาค่ะ เราก็รวบมาค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบน พาดเฉียงไปค่ะ เส้นด้านบนของแต่ละคู่ค่ะ เส้นสุดท้ายเราก็จะสอดล็อกไว้ค่ะ แล้วก็กดให้เขาเป็นรอยเลยค่ะ พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ สอง พาดทับ สาม พาดทับ สี่ พาดทับ ก็ได้สี่เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นขึ้นมาพาดทับไม่มีแล้วนะคะ ก็เหลือสามเส้นด้านบน จากนั้นเราก็หยิบเส้นล่าง สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองนะคะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สามนะคะ จากนั้นเราก็รวบเข้ามาค่ะ แล้วก็ดึงไปด้วยค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ดึงทุกเส้นเลยค่ะ ดึงวนไปค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาทางนี้ค่ะ ก็ป้าศรีก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางด้านขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วนะคะ เราก็จะเหลือสามเส้นแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ หยิบเส้นทางขวาสุดนะคะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งโผล่ในช่องที่สามนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็มาดึงทางด้านนี้ค่ะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ ไปตามแนวเขาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ มาโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พลิกออกมาค่ะ แล้วก็จะทำเกสรนะคะ จับเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ระวังตรงนี้ค่ะ ให้เขาเป็นเส้นตรงกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดในช่องถัดไป แต่จะมาโผล่ในช่อง ในช่องเส้นของเขาแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดในช่องถัดไปแต่ไม่โผล่ในไม่โผล่แบบนี้นะคะ เราก็เฉียงมาโผล่ใน ในเส้นของเขาค่ะ แล้วก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะไม่สอดตรงนี้นะคะ อยู่ข้างในค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จะมาโผล่ในเส้นของเขาแบบนี้ค่ะ ก็สอดครบแล้วเราก็จัดให้เท่าๆกันค่ะ เท่ากันแล้วเราก็พลิกกลับมาค่ะ สอด ลอดไปสามช่องค่ะ จากนั้นเราก็ตัดส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเส้น สีครีมนี่ค่ะ มาสอดลอดไปสามช่องแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกากเพชรนะคะ เป็นกากเพชรเนื้อแมท ส่วนสีแดงนี่เป็นเนื้อทรายธรรมดาตาละคังค่ะ นี่ ที ดับเบิลยู เราก็จะสอดหันกากเพชรเข้าไปข้างในนะคะ ด้านนี้นะคะเป็นกากเพชร แล้วก็สอดครบแล้วนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนเกสรเมื่อกี้เลยค่ะ พลิกกลับมาแต่เราจะโผล่ในช่องที่เราสอดนี่นะคะ ไม่ได้ข้ามไปอีกช่อง เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดข้างในนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ เราต้องกดปลายตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหลตามออกไปค่ะ ป้าศรีไม่ค่อยสบายนะคะ ป้าศรีจะไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็หยิบเส้นไหนก็ได้ค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนไปค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตะแคงมา แล้วก็จับมาแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ นี่เส้นสุดท้ายนะคะ ช่องเขาจะอยู่ใต้ตรงที่ม้วนตรงนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาจัดให้เขาสวยงามค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะจับชี้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โค้งลงมาธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ สอดเข้าในช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งมา เราต้องสอดเข้าไปในกลีบนี้ก่อนนะคะ แล้วถึงสอดเข้าช่อง หลบอยู่นี่ไม่ใช่สุดท้ายนะคะ อันนี้สุดท้ายจริงๆค่ะ สอดเข้าไปในช่องค่ะ ในกลีบเขาค่ะ แล้วถึงสอดเข้าไปในช่อง เราจะสอดมาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาดูช่อง จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกันค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ดูให้กลีบเท่าๆกัน ไม่ยากค่ะ ลายนี้ง่ายมากเลยค่ะ จากนั้น ถ้าดูว่าเท่ากันแล้วเราก็จะ เก็บปลายค่ะ เราก็จะตัดสามเซนติเมตรนะคะ ป้าศรีก็กะเอาค่ะ เราก็จับสอดเข้าไปด้านบน เส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราจะใส่เหรียญก็ใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็พลิกมาดูค่ะ แล้วก็ไม่เท่าก็ดึงได้อยู่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ